เดี๋ยวลองลุ้นดิว่าวันนี้นินจาจะมาเปล่าเออไปดูดิ
อย่าง อ่า
นินจาจะมาก่อนเราปิดไลฟ์เปล่า
เอาตามทันมาทันไหมนะ
ท้าท้านินจาหน่อยวะเฮ้ยอย่าเลยเดี๋ยวมันต้องเสี่ยงตายน้ำท่วมมา
โอ๊ย อืม
เกรงใจครับ เฮ้ยมาแล้วเว้ย
สวัสดีครับท่าน
มาปิดไลฟ์กลับบ้าน นินจามาไงวะเนี่ย
ครับท่าน
มาไงวะ
มามอเตอร์ไซค์ครับ
น้ำท่วมไหม
น้ำท่วมไหมครับ ท่วมครับ ท่วมครับคุณผู้ชมฮะ
ระหว่างทางท่วมเหรอ
ครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ที่จะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับท่านผู้ชม ที่ ราษฎรทั้งหลายที่มารอเยี่ยม แล้วก็ให้กำลังใจท่านผู้ว่าครับที่ แฟลต รามอินทราแห่งนี้
เก่งเลย ถ่ายทอดความบันเทิง หกโมงเช้านะ
และแต่อุโมงค์เปิดตีห้านะครับแต่เราไปกันนะ
อ๋ออุโมงค์เปิดตีห้าอันนี้คือให้หมูไปถึงตีห้า
เดี๋ยวจะวิ่งกันได้ไหม ไปวิ่งบ้าง
มืดๆนะต้องระวังวิ่งใส่เสื้อสะท้อนแสงนะฮะ
ไปดูกันโอเคขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีครับครับบ๊ายบาย
เอาละครับคุณผู้ชมฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันหกโมงเช้านะครับแล้วก็เรือแยกเดี๋ยว
บ๊ายบายสวัสดีนินจาขอบคุณมากเลยนะ
สวัสดีครับท่าน
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ
ไม่น่าไปท้าคุณเลยคุณต้องรีบมาเลยเออ
ช้าเหรอครับท่าน
พี่แดงฝากด้วยวันนี้ไม่คืนนี้ได้มีฝนแล้วมั้ง
ไม่มีฮะเรดาร์หมดแล้ว
ขอบคุณนะพอ
หมดแล้วนะ
ถ้าพอใส่หมายไปแล้วเหรอ ขอบคุณมากใส่ไหมฝากด้วยยังไม่ได้ไปดูแล้วเดี๋ยววันหลังไม่ไป
โอ้สี่สิบต้นเลยนะต้นไม้นะสี่สิบต้นที่ล้มอ๋อบางเขน
ช่วยดูด้วย
งั้นครับ
อ๋อใช่ค่ะบางเขน
ของผมสามต้นครับ
ครับผมครับผม เรียบร้อยแล้วเคลียร์หมดแล้วนะสี่สิบต้น ตัดหรือไง หรือออก ก็อันตรายเก็บไว้อันตรายเพราะรากมันไม่ลึกอ่ะ มันตุ้มมา
แต่แต่ต้นไม้อะไรเนี่ยล้มง่ายมากเลยนะอาจารย์เพราะว่ารากมันไม่ลึก
เหรอ เออ
แต่ล้มบ่อยมากเลยในเนี่ยค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับทุกคน
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ฟาดขอบคุณนะ ไปละ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับขอบคุณนะจ้า
ครับผม เดี๋ยวท่านผู้ว่าก็เดินทางกลับครับ